มีคำสั่งปลดหรือยังครับ เอริก เทนฮาก CEO NAS
ยังครับ ยังครับ แล้วก็ไม่ใช่ตอนนี้นะครับขออภัยกลุ่มที่
ยังเนาะ ไม่ใช่ตอนนี้เนาะ
ใช้คำว่าอะไรดีอะ อยากให้ เทน ฮาก ออกตอนนี้ ต้องมีการเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวนี้นะครับ ปลดตอนนี้ ปลดแน่นอน ยัง คือ แต่ด้วยความรู้สึกกับผมเข้าใจในหลาย ๆ ท่านคือ ท่านที่อยู่ฝั่ง เทน ฮาก เซฟนะ หรือ เทน ฮาก อิน นะ ก็ เฮ้ย ยังสร้างทีมอยู่ มันแพ้ลิเวอร์พูล แพ้ทีมใหญ่ มันไม่มีอะไร มันความผิดพลาดที่ผู้เล่น ต้องรอให้นักเตะปรับจูนก่อน รออูกาเต้มาก่อน แล้วเดี๋ยวมันจะดีขึ้น ให้เวลาหน่อย เราเปลี่ยนโค้ชมาบ่อยแล้ว เราเบื่อแล้วกับลูปเดิมๆ เราต้องให้โค้ชเขาได้ทำงานของเขา อันนี้คือฝั่งเซฟนะ ส่วนฝั่งที่ เอาแล้วก็คือต้องออกเดี๋ยวนี้ ต้องเกิดการเปลี่ยนแปลง เราไม่เห็นทรงอะไรเลยนะครับ แพ้ลิเวอร์พูลคาบ้านไร้ทรงสู้ไม่ได้ขนาดนี้ มันยังมีหน้าอยู่อีกเหรอ ออกไปตั้งแต่ตอนนี้ได้แล้ว อันนี้คือความรู้สึกแฟนบอล ความรู้สึกของบอร์ดบริหารเนี่ย เราคงเห็นผ่านทางหน้าจอนะครับ ในการถ่ายทอดสดไปแล้วว่ามากันครบแก๊งนะครับ แล้วก็ เซอร์จิม แรดคลิฟเองเนี่ยนะครับ ก่ายหน้าผาก <laughs> ใช้คำว่าเอามือกุมหัว คือเขาก็รู้สึก เขารู้สึก เฟลในเกมนี้นะครับ รู้สึกผิดหวังในเกมนี้จริงๆ ซึ่งถามว่าไอ้เกมเนี้ย คือถ้านับเป็นคะแนนเนี่ย มันจะส่งผลต่ออนาคตเทนฮากไหม ผมคิดว่าไม่มากก็น้อย แต่ทีนี้เนี่ย ผมย้ำมาตลอดว่าการจะปลดโค้ชเนี่ยนะครับ ในความรู้สึกของแฟนบอลเนี่ย โอเค ใช่ คือบางฝั่งที่ support ก็อยากให้อยู่ต่อ ฝั่งที่อยากให้เปลี่ยนก็เปลี่ยนเลยนะ แต่นะครับ มันต้องมีจุดในการประเมิน มันต้องมีจุดในการวัดว่า เมื่อไหร่มันถึงจะมีความใช้คำว่า มันถึงจะมีความแบบ เฮ้ย อยู่หมดแล้วจริงๆ ที่จะพิสูจน์กับตรงนี้ต่อ กับทีมนี้ต่อนะครับ ซึ่งจากสถิติโดยทั่วไปแล้วเนี่ย การปลดโค้ชนะครับ มันก็มักจะเกิดขึ้นเยอะที่สุดในช่วงเดือนตุลาคม พฤศจิกายน ธันวาคมนะครับ 3 ช่วงเนี้ยนะครับ จะเป็นช่วงที่โค้ชถูกปลดเยอะที่สุดนะครับ มันจะมีวลีที่พี่โตซันเดย์เขาใช้นะครับ คือคำว่าเห็นต้นคริสต์มาส คือกุนซือที่จะอยู่ไปจนจบฤดูกาลได้เนี่ยนะครับ คุณต้องผ่านช่วงคริสต์มาสไปให้ได้ นั่นคือ checkpoint สำคัญ แต่ก่อนที่จะไปถึงคริสต์มาสเนี่ยต้องดูด้วยว่าตุลาไหวไหม พฤศจิกาไหวไหมนะครับ โอเคแหละ มันอาจจะเป็นยุคของ Ineos แล้วนะครับ ไม่ใช่ยุคของทางเกลเซอร์แล้วนะครับ ในยุคของเกลเซอร์เนี่ย โอเล่โดนปลดน่าจะพฤศจิกานะครับ มูรินโญ่โดนปลดธันวานะครับ ก็เป็น2โค้ชที่โดนปลดในช่วงครึ่งฤดูกาลพอดี แต่ทีนี้เนี่ย Ineos เองผมเชื่อว่าเขาก็มี KPI หรือว่ามีจุดประเมินในการวัด ซึ่ง ถามว่ามันวัดตรงไหนนะครับฤดูกาลที่แล้วเราจบที่ 8 ซึ่งน่าผิดหวังมากในลีกโอเคเราได้ FA Cup เราได้ไปยูโรป้าแต่อันดับในลีกคือน่าผิดหวังมากนะครับฉะนั้นจุดสำคัญก็คือว่าถ้าเราตั้งเป้าหมายว่าอย่างน้อยเนี่ยโอเคเราไม่ได้ไปตั้งอะไรที่มัน เวอร์เกินคือแชมป์พรีเมียร์ลีกอยู่แล้วเราขอติด top 4กลับมาติด top 4ให้ได้เป็นอย่างต่ำ แล้วก็บวกกับ มันต้องมีแชมป์ trophy อีก1รายการนี่คือสิ่งที่เราเซตตั้งแต่ต้นฤดูกาลคือถ้าเราเซตตรงนั้นไว้แล้ว แล้วเราก็มาดูว่าโอเคมันสามารถจะทำตามผลตรงนั้นได้ไหม นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ย3เกมเนี่ยมันแพ้ไปแล้ว2มันทำให้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากมาก ยากไม่ได้บอกเป็นไปไม่ได้แต่มันยาก สมมติไปถึงคริสต์มาสเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงว่าณตอนนี้ทีมแพ้ไปกี่เกมแล้วถ้าเราบอกว่า อยากติด top 4ถามว่าทั้งซีซั่นเนี่ยพวกติด top 4เนี่ยเขาแพ้กันกี่เกมผมให้ maximum เยอะสุดเลยนะ8เกม นะครับอันนี้ไม่เกี่ยวกับลุ้นแชมป์นะเพราะลุ้นแชมป์เนี่ยคือมันต้องห้ามคือแพ้ให้น้อยที่สุดอะเกม2เกม3เกมก็ว่าไป
4 เกมก็เต็มที่แล้ว
4เกมก็เต็มที่สำหรับลุ้นแชมป์นะแต่
ลุ้นแชมป์นะ
top 4เนี่ยมันต้อง8เกมถูกไหมซึ่งตอนนี้3เนี่ยมันแพ้ไปแล้ว2ถ้าสมมุติว่าหลังจากจบทีมชาติมาเทนฮากเข้าเบรกชนะรัวๆแล้วก็แบบโอ้โหทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นไปดูตา เขาผ่านคริสต์มาสไปได้แต่ถ้าเกิดว่ามันยังกระท่อนกระแท่นอยู่ แล้วสมมุติว่าอ่ะตุลาแพ้ไป2มันจะเป็น4แล้วนะพฤศจิกาแพ้อีก2มันจะเป็น6แล้วนะผมเลยรู้สึกว่าณตอนนี้มันค่อนข้างจะลำบากมากๆแล้ว นะครับสำหรับเอริกเทนฮากแต่เพียงแต่ว่าที่ผมพูดทุกครั้งว่าเฮ้ยมันยังไม่ปลดหลังเกมแดงเดือดหรอกก็เพราะว่าเกมแดงเดือดมันคือเกมที่3มันเร็วเกินไปที่จะปลดในเวลานี้นะครับเพราะว่าบอร์ดเนี่ยเขาเพิ่งขยายสัญญาให้ แล้วการตัดสินใจขยายสัญญาเนี่ยมันเป็นของ Ineos เองฉะนั้นถ้า Ineos ปลดตอนนี้เท่ากับว่า Ineos ก็ใช้คำว่า ทำให้หน้าตัวเองแตกในช่วงเวลาไม่ถึง 2-3 เดือน ฉะนั้นผมว่าสิ่งที่ Ineos เขาคิดตอนนี้ก็คือโอเคมันอาจจะต้องมีการทำประชุมอะไรสักอย่างหรือว่ามันอาจจะต้องมีการ ตั้งเกณฑ์อะไรไว้สักอย่างสำหรับเอริกเทนฮาก ในช่วงถึงครึ่งซีซั่นนะครับผมก็เข้าใจว่าฝั่งที่เซฟก็คงจะแบบอยู่ยาวๆไปเลยให้โอกาสเขาอะไรอย่างเงี้ยฝั่งที่ไม่เอาก็คือออกไปเลยนะอันนี้ผมพูดซ้ำไปละ ก็ต้องย้ำอีกครั้งว่าให้ผลงานนะครับเป็นตัวตัดสิน บางคนแบบว่าทรงบอลนะครับ ทรงบอลเนี่ยมันนำมาซึ่งผลการแข่งขันนะ แต่สุดท้ายสิ่งที่มันจะตัดสินว่าโค้ชจะอยู่หรือไม่อยู่มันคือผลการแข่งขันมันคือตารางคะแนนซึ่งสิ่งนั้นท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันจะเป็นจุดที่วัดอนาคตเอริกฮะแต่ถามว่า3เกมแล้วปลดเลย ผมว่ายังไม่ใช่ตอนนี้แต่ถามว่าเทนฮากอยู่ในสถานการณ์ที่ดีไหมไม่ นะครับ คุณไม่ควรจะแพ้คือจากตรงนี้ไปถึง สิ้นปี 2024 เนี่ย ผมว่าคุณไม่ควรจะแพ้เกิน3เกมต่อจากนี้ไม่งั้นคุณจะติดท็อป 4ลำบากประมาณนี้ครับ